ไม่กันไม่กันไม่กันเชื่อเราเชื่อเรา
เก่ง
บ้านเรามีคลองหน้าบ้าน
เอีย
bye bye ทุกคน bye bye หน่อย หันมา bye bye หน่อย
relax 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 ผ่อนคลายผ่อนคลาย
อ้า
สวยไหมปุ๊กสวยไหมสวยไหมกู้พาทิตย์ส่องพอดีเลย
สวยมากเลยอ้า
เลยอ่ะสัพเพสัปตาเวลาเกิดยาโย
ปอมปอมไม่ช่วย
ปอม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 
ปอมเธอไปตรงกลางเถอะปอมเรา
ปอมตรงกลาง
ตรง
ตรงกลาง
หน่อยปอมตรงกลางหน่อย
กลางแล้วกัน
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ป่อมนั่งดีๆป่อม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 ไปเปล่าไม่ไปก็ได้นะป่อม
ผมทรงตัวหน่อย
อยู่แค่ตรงนี้ตั้มบอสอย่าไปไกลนะ
เออ ตรงนี้แหละ
อ้าวอีอ่ะแล้วมันจะขึ้นตรงไหน
เนี่ย ว่ายไปว่ายมาตรงเนี้ยแหละป่อมไม่ต้องตั้มไม่ต้องไปไกลไปวนรถวนเรือกลับวนเรือกลับ <laughs>
จ้า
พอแล้วตั้มพอแล้วกลับมา <laughs> ปอมโอเคไหม
เคเคมากเลยถ่ายรูปหรือเปล่าเนี่ย
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
เอาตาม ตอนนี้เราก็อยู่กันสองคนแล้ว
มาเถอะกลับกลับกลับเถอะ
อุ้ยตามเรามีความในใจจะบอกตามนะ
อ่ะบอกมาบอกมา
กลับกันเถอะกลับกันเถอะไป
กลับแล้วนะบ๊ายบาย
กูกลับมานะไปกูกลับเถอะ
คนหน่อย
ฟูเรารักฟูนะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ
ไอ้ตั้มบดพายเรือให้เรา
เฮ้ยไกลไปแล้วตามกลับมา
มันย้อนแสงตอนกลับอยู่
ไกลไปตามกลับมา พอแล้ว
ตอนที่เราโดนแสงด้วยนะ
เออสวยมากแต่มองไม่เห็นเลยแสงมดแสงบังหมดเลย
นั่นแหละ
กลับมา
กลับมาดีกว่า
พอแล้วตามไกลไปกลับมา
คันค่ะ
ขึ้นสะพานที่ไปวัดอะครับ ผ่านวัดอ่าฮะวัดดาวอะครับ ไม่เดี๋ยวผมจะเลียบเข้าคลองเนี้ยครับใช่ไหม
เออพอนั่งสองคนมันไม่เสียวนะมุก
แล้วสมมุติถ้าเกิดผมวิ่งไปวัดเสด็จอะครับ
ไม่อยากนั่งอีกรอบเหรอ กลัวเหรอ
อันนี้ก็ตรงเลียบตามทางไปเรื่อยๆอย่างนี้ป่ะครับ
ถ่ายเป็นวิดีโอนะไม่ได้ถ่ายรูป มีรูปแค่รูปเดียว
ก็วิ่งเส้นนี้เลย
อยากกู้ถ่ายรูปรถรถโลกวิโอถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ไม่รายงาน
นะคะดีนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปดู
ตอนนี้เราตอนนี้เรากำลังเอาคนไปปล่อย
เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ทางนู้นเป็นไงบ้าง
โอเค
ดีใจไหมถูกปล่อยแล้ว
เป็นอิสระแล้ว
กลับแล้วนะ กลับแล้วนะ
ไกลไปไหม เฮ้ยระวังจระเข้นะมันลอยมาแล้ว โรแมนติกจังเลยอ่ะ
พี่รู้ไหม ฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
เธอมารอกินอะไรฉันเหรอ
ร้อนกินไก่ กูอยากร้อน
เกี่ยวอะไรวะเราส่อง
ถ่ายถ่ายถ่ายวีดีโอยังไง
ถ่ายวิดีโออยู่
เหรอวิดีโอเนี่ยนะอเมริกันหันหน้ามาทางนี้ไหมเนี่ย หิวอ่ะหิว
กินไก่ไหมโครงไก่อ่ะซื้อให้
เอาเอาแล้วซื้อก๋วยเตี๋ยวหน่อยก๋วยเตี๋ยวว่า
ช้าช้าช้าตะมดช้า
ก๋วยเตี๋ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะ
เตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ้าวโอเคของไปเปล่ารอบสุดท้ายนะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิต
บ๊ายบาย ยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะ เย้